ตอนนี้อยู่ในเกม Guardian of Ice and Fire นะครับ เข้าทำโบนัส free spin 10 ครั้งนะครับ มาดูกันว่าเกมใหม่ของค่าย PG จะเป็นยังไงครับ 3,600 คูณ 5 ครับ คูณ 10 ครับ เอามึงมาดิ 36,000 ครับ big win ที่ 38,200 นะครับ ถ้าใครสนใจสล็อตแตกง่ายๆ ดีๆ แบบนี้เว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริงนะครับ แอดไลน์มาที่ @123playsv ได้เลยนะครับ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ได้ free spin มาอีกหนึ่งครั้งครับ Free spin มาอีกครับ สล็อตเกมใหม่ๆ จะแตกดีประมาณนี้แหละครับ 200 คูณ 2 ครับ เหลือการหมุนอีก 5 ครั้งนะครับ โอ้โห วายมา 2,700 คูณ 2 เอ้า 5,400 ครับ เหลือ 2 ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายแล้วครับ โอเค ได้น้อยยังดีกว่าไม่ได้นะครับ กำไรรวมครับ ของเราอยู่ที่ 46,100 นะครับ